เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้คุณก็มาอยู่ในช่องของโฟ อาร์ม และสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่ในค่ายของสยาม66อ้าวมากับนินจาแรคคูนจ้าวันนี้ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เคยผ่านหูผ่านตามาไม่กี่ครั้ง เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย แล้วก็กดซะหน่อยเลย นินจาเลือก bet 80ครับผม โบบาเขาให้ดอกแรกยังไม่โดนเอ้ย scatter มาหนึ่งตัว ดารุมะ เชือดเขาให้ดอกนี้แถวนี้มีแรคคูนเจ๋ว ได้ลูกท้ออีกหนึ่งโอ้โหคูณ3ฮัลโหลเมเจอดอกนี้แรคคูณ2ตัวอโยงขึ้นไป สวย โดเรมอน เอ้ยไม่ใช่เรมอน น่าจะเป็นแตงไทยนั่นน่ะ ที่เห็นน่ะ อุ้ยโจ๊กให้ดอกนี้ โจ๊กอีกหนึ่งทีไหมโดดลงมาข้างล่าง สวย แตงไทยอีกหนึ่งแคนตาลูป แคนตาลูป โบ๊ะก้าวไป โบ๊ะอีกหนึ่งที โอ้ย จัดไปเลยเสียงเมียง สุดยอดจริงๆเลยเพี้ย อ่ะดูกันต่อเฮ้ยเป็นสองเผาเลยบนล่างซะด้วยนะเนี่ย จุเข้าไปดอกนี้แอปเปิลเขียว หวานเปรี้ยว ทีไม้ดารุมะมาอีกหนึ่งตัวโว้ ตัวเดียวไม่มีผลเลย ไม่มีประโยชน์ไม่โปรดไปยี และตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ด้วย ชุ่มฉ่ำไปดิ ดีนะที่เราอยู่ใต้หลังคาไม่งั้นเปียกหมดยอด โอ้ย ใส่มาต้องนานเลยไม่มียังไม่โดนกระไดกับเขาเลยนะดอกนี้ยังไงปาดเข้าไปได้9มาแค่นั้นเหรอแค่นั้นเหรอคูณ2ไป แค่นี้เองเหรอโดนไหมสวยจัดไป ใช่ ดอกนี้ยังไงโบ420โอ้โหสายเขียวชอบเด็กนี้มาก มากมากมากมายมากมายมายมาก หมุนต่อไว้รอแล้วสูบจับก็ให้ดอกนี้จับอีกหนึ่งทีไหมแอปเปิลแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลไม่มงไม่มา เงียบงงเงียบเหงาเงียบปงเงียบปิด นานแล้วนะหมอนานแล้วนะจานโจ๊ะเข้าไป โบ๊ะเขาให้ดอกนี้สวยไม้สีสวย ขอจะคูณ10หน่อยไป ขอคูณ10หน่อยไปดอกนี้มา3ว่ะรวมแล้วเป็น6รวมแล้วเป็น6อุ้ยมาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งครับคุณยา ดอกนี้ ขอดารุมะอีกหนึ่งตัวฮัลโหลอย่าใจร้ายไส้ละกรรมอย่าใจร้ายไส้ละกรรมยังมีนินจามาช่วยชีวิต อีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่าปล่อยผ่านดอกนี้อย่าให้ผ่านเลยอย่าให้ปล่อยผ่านไปได้เลยโอ้ยไม่นะไม่นะมันต้องลงแล้วจังหวะนี้อย่าเหนียวอย่าเหนียวให้มันมากอย่าเหนียวให้มันมากโอ้ย หวาดเสียวหวาดเสียวอีกตัวเดียวเองตัวเดียวเองโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห หมดกัน หมดเวรหมดกรรม หมดกันละทีนี้ โอ้3,000แต่ว่าไม่ได้เข้าโบนัสเลยเสียใจจริงๆเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยวลุยกันต่อสักหน่อยดูเป็นยังไงวะ ห่วยเงียบโปงเงียบปิดไม่ได้ลงได้ลุ้นเลยได้ลุ้นก็ทำเอาลุ้นแห้งลุ้นเก้อเฮ้ย ยังไงก็ต้องต่อให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไป เดี๋ยวขอทำใจสักแป๊บนึง ขอทำใจแป๊บนึง เมื่อกี้ดอกเมื่อกี้มันช้ำใจซะเหลือเกินนะ ได้เวลาแล้วก็ต่อกันเลยมาห่วยพูดพร่ำทำเพลงมากกว่าแล้วกัน สวยนี่ไงบอกแล้วมาแล้วหนึ่ง ว้าวมาอีก6ตัวแจ่มเลยหมอ แบบนี้นะพี่ชายสวยแล้วสวยแล้วจับเขาให้โอ้โห ปาดไปหนึ่งทีนี่ไงนี่ไงเป็นเรื่องแล้วแบบนี้เป็นเรื่องแล้วแบบนี้คูณ4ไปลูกพี่คูณ4ไปลูกพี่ดอกนี้ลูกท้อยังโดนลูกท้อยังโดนขอบใจมากไม่ได้เองดิถูกแย่แน่นอนโอ้โห พอดีกว่าเอาแค่นี้แหละมันน่าจะไม่ออกแล้วแหละเนาะ ไหนแล้วเราก็ทำใจมาแล้วเอาแค่นี้ดีกว่าแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ว่ากันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนินจาแรคคูนประสบความสำเร็จบ้างหรือเปล่าก็ได้มาอยู่สักนิดสักหน่อยเนาะ อ่ะลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย